papers This month, Prince Harry accepted an apology and substantial damages for a Mail Online article which claimed he turned his back on the Royal Marines. The publisher says it may appear the decision in Meghan's case and yet concerns about what the Royal Marines for publishing in The UK variant now accounts for a quarter of all new infections in France, but Brazilian and South African variants are also on the rise. <laughs> สวัสดีครับพี่น้องนะวันนี้เจอกันช่วงวันหยุดกรินนะครับวันนี้กรินได้ทุเรียนเหมืนพี่น้องจะไปรีวิวทุเรียนให้ดูนะทุเรียนซื้อมาสองแพ็คตกอ่อก็สวยเยอมรับว่าสวยจริงๆเพราะว่ามันเป็นของสมออกนอกเขาก็เลือกเกตด,ดีมาแล้วนะอันนี้อันนี้กรนนินลองสั่งนิ่ม,มากล่องหนึ่ง ไม่นิ่มหรอกคือเอาที่แบบสุกอะไรเงี้ยอันนี้กรอบนอกนุน่มในอันนี้แบบว่าสุกหน่อยก็เลยเอามาสองอย่างเอามาชิมดูทั้งหมดนี่รู้สึกจะกกล่องใหญ่นี่ก็คือสี่สิบสองดอนอันนี้สามสิบหกดอนรวมทั้งหมดเจ็ดสิบแปดดอนคิดเป็นเงินบ้านเราก็จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณพันเจ็ดแหละพี่น้องของส่งนอกพี่น้องเกรดดีเรือนเกรดดีถามว่าแพงไหมมันก็แพงอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันน้ามันไม่ใช่หน้าทุกเรียนนะ,ะพี่น้องเนาะมันเป็นทุนเรียนอนอกฤดูก็แอนวันนี้กลินมีอ่าส้กรอกนะฮะกินฮอทดอกไม่ใช่สะกรอกฮอทดอกแล้วก็ไปกินข้าวกับลุงอยู่เซอโลวิทไม้เซ เออประมาณแ่อวนที่ใทเรยนไม่ไม่ไม่่วันที่ค่คุณใก่อนใ่อทีดีล้ล่ะที่ไม่ชอบกินนะถ้าชอบกินจะแย่งกัน กลิ่ชอบมากเลยนะทุเรียนเนี่ยสักคิอืมหวานน้องออืมใช่ใ หวานมันสมราคาเนื้อนิ่มหน่อยไม่ถึงขนาดเป็นปะลาะนะพี่น้องนิ่มหวานมันปีนี้กลิ้กินสองรอบแต่รอบที่แล้วรอบแล้วเป็นหน้าทุเรียนมันก็จะ ถูกหน่อยแต่ว่ารสชาติก็พอๆกันนะพี่น้องพราะเปแล้วไม่ได้เป็นของยี่ห้อนี้เป็นของคนไทยที่เขาแบบว่าสั่งมาขายไมไ่มียี่ห้อครั้งที่แล้วแต่ว่าแต่ก็ของดีอันนี้ของยี่ห้อไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะ มันเป็นกล่องแบบนี้พี่น้องอันนี้อันเดียวเนี่ยสีผูเดียวเนี่ยแต่ผมภูใหญ่กล่องอย่างเงี้ยสี่สิบสองดอนกล่องเนี้ย,น,น,ยนี่ห้ออะไรเนี่ยนี่ห้ออั่ยาอันเดียว นี่เขาอะไรไม่รู้พี่น้องถือทำสมทรอยอะไรอืมเวลาราย This... I don't know from where but this is the like i s company direct like for for selling ทุเรียน for all around the world นะอืมก็ลอยไปน้องถือว่าอร่อยเลยแหละ เจ็ดสิบแปดดอนตอนนี้ดอลล่าแล้วยี่สิบสองจุดเจ็ดจุดแปดนะเจ็ดสุดเอาจุดเจ็ดเอ้ายสิบสองจุดเจ็ดพันเจ็ดร้อยพันเจ็ดร้อยกว่าบาทแบบนี้ก็โอเคก็ถือว่าคุมอยู่ Angie Gale with stage four blood cancer, but she's in complete remission after having a one-time personalised treatment known as CAR cell therapy. Who Med? <laughs> <laughs> in mid 2020, during Victoria's second lockdown, a sample of the 68-year-old's blood was collected and sent to a special lab <laughs> <laughs> จะ,จะกินอันนี้หมดแล้วปอบไี่รู้นะพี่จะอิ่มทุเรียนซะก,ก่อนนะเดี๋ยวรอ้ลว่าะโน่เนนอตอโอดลุงบอกว่าจะ,จะกินหมดนั่นเหรอถนะ้ากินหมดนี่นก็คงก็พูุนี้กะลิงจะเก็บเข้าตู้เย็นไปไปกินพรุ่งนี้ Hong Peng, as you said, granted a proof of him prior to I'm so proud. From today, manufacturer cell therapies will start production on behalf of pharmaceutical company, Hills Artist, and its facility within the Peter McComb Cancer Center. Hurrah, six manufacturing sites worldwide. It puts Victoria. น้าพี่น้องเนื้อมันก็โอเคอ่ะมันมันมันก็ไม่แขกถึงขนาดคือมัน <Tipps> this is tam jai to make it because I want to ...primarily used to treat blood cancers, but not only that. We are looking at evidence now across the world, for with cancer as well, also with tumors. Hundreds of patients are expected to benefit each year. the cancer broke SBN's World News. Today marks 10 years since even the president, Alton Mubarak, was forced from office after extensive demonstrations of pyro. It was a seismic moment encouraged other upsprings across the Middle East in hopes that people power would transform Egypt were short lived. The military seized control and the cease imposed a much tougher police state than the one Mubarak led. Nobody really, who was there will forget the night Egypt's President Hosni Mubarak stepped down and Tahrir Square in Cairo erupted. เนี้นย,ยสุดเลยพี่น้องเ๋ยอเองียบเลยกินมันฟินนะพี่น้องเราอยู่เมืองนอกลงนามน,นานๆได้กินของที่เราชอบอ่ะมันจะรู้สึกฟินมากเพราะว่าของเขาดีจริงๆไม่เถียงคุมอยู่พี่น้อง <c oughs> <c oughs> ปกติถ้าซื้อทุเรียนซื้ออะไร <c oughs> ถ้าเจอทุกเรียนเนื้อไม่ดีเราจะลมเสียซื้อแพงแล้วก็ <c oughs> จะลมเสียถ้าเจอไม่ถูกใจไะ้นะอันนี้ก็โอเคละถือว่าโอเค very nice enjoy yes okay <c oughs> <c oughs> กลิ <emaal> ่นก็ากขอตัวปิดคลิปไปเท่านี <nước> ้ก่อนนะครับพี่น้องสำหรับการรีวิวทุเรียนนะฮะแล้วกลิ่นจะนั่งกินต่อใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กลิ่นเยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย This oh. is oh, something that the West should be doing now. I know that the question is telling the people that they have similar to